ทัดดาวและหัถยาเผยจุดต่างลีกญี่ปุ่นกับทีมชาติไทยก่อนลุยซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดสู้ศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชาวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมโดยสองบอลเร็วจากลีกญี่ปุ่นแนนทัดดาวนึกแจ้งจาก เจ ที มาเวลัสเตยหัถยาบำรุงสุขจากโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซีออกมาเปิดเผยความพร้อมแนนทัดดาวกล่าวว่าตอนนี้ถือว่าพร้อมอยู่ในระดับหนึ่งและกำลังปรับตัวเข้าหากับทีมรวมทั้งสภาพร่างกายของตัวเองที่จะกลับมาเข้าระบบร่วมกับทีมซีเกมส์ไม่ประมาททีมอื่นทำตัวเราทีมเราให้ดีที่สุดปรับความละเอียดของทีมสไตล์การเล่นให้ไปในรูปแบบเดียวกันส่วนเตยหัถยาเผยถึงสภาพร่างกายว่าไม่ได้กังวลอะไรเพราะค่อนข้างจะต่อเนื่องจากอาชีพอยู่แล้วและก็มาต่อเนื่องในระบบทีมชาติความเข้าใจกันมากกว่าอยู่ญี่ปุ่นไม่เร็วเท่าทีมชาติพอมาเจอระบบทีมชาติค่อนข้างเร็วต้องใช้ความเข้าใจกันค่อนข้างเยอะเชื่อว่านักกีฬาทุกคนจะทำหน้าที่ของแต่ละคนให้ดีที่สุดและจะทำทีมของตัวเองให้ดีเพื่อที่จะไปลุยซีเกมส์และในแมตช์ต่อๆไปสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยถูกจับอยู่ในสาย เอ ในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ร่วมกับมาเลเซีย อินโดนีเซีย เมียนมา โดยทัพตบลูกยางสาวไทยจะออกเดินทางไปประเทศกัมพูชาวันที่ เจ็ด พฤษภาคม เที่ยวบิน ดับเบิลยู อี ห้าแปดหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ